กลับเข้าสู่รายการ V LiveBRARY ค่ะในช่วง
รู้เล่นๆครับ
ถูกต้องค่ะ
อย่างที่ทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วครับพี่จ๋าบอกว่ามีเพื่อนมา
อืม
มาทำกิจกรรมที่ถนัด
อืม
กิจกรรมแบบว่ากลางแจ้งด้วย
yes
เออ
คิดดูดิเป็นคนที่แมทช์กับเวลามาก นัดเที่ยงมาเที่ยงตรง
<laughs> เออ เรื่องตรง
ยิงเที่ยงตรงยิงเปี้ยงแดดเปี้ยงเหมือนกัน
เออ เออโอ้โห
เอาละค่ะตอนนี้นะคะมาอยู่กับจ๋าแล้วค่ะในช่วงรู้เล่นๆนะคะแต่งตัวขนาดนี้พลางมาเลยนะ <laughs> มีรองเท้าคอมแบทนะคะมีแว่นตีใหญ่ค่ะแล้วก็ยืนอยู่หน้าเป้านะคะแน่นอนค่ะพามายิงปืนค่ะตอนนี้จ๋าอยู่ที่สนามยิงปืนราบสิบเอ็ดนะคะแต่วันนี้ไม่มาคนเดียวค่ะชวนเพื่อนมาด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนของจ๋าคนนี้น่าจะเป็นใครนะคะแล้วก็ยิงแม่นแค่ไหนมาท้าจ๋าวันนี้นี่เจ๋งจริงหรือเปล่าพิสูจน์กันไป เจอแล้วนะคะเพื่อนจ๋าสวัสดีค่ะเป้
สวัสดีครับ
ค่ะรับเป็นเพื่อนก่อนละกันนะเมื่อกี้บอกไปบอกไปว่าพาเพื่อนมาด้วย
สวัสดีครับ อ๋อ
นะคะเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแบบช่วงนี้เดินสายเยอะมาก
ครับผม ก็ทัวร์เป็นปกติแล้วก็มีเริ่มทำเพลงอัลบั้มสามแล้ว
อัลบั้มสามแล้ว
ใช่
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงรู้เล่นๆก็คือปกติแล้วเราชอบเล่นอะไรเนี่ยเราจะได้ความรู้จากสิ่งสิ่งนั้นนะคะปกติชอบเล่นอะไรบ้าง
อืม อืม มีเล่นบีบีกันเพนบอล
บีบีกันเพนบอลแล้วชอบอะไรที่สุด
ใช่ ชอบจ๋าที่สุด
โอ้ยโกหกเก่งมากเลย
<laughs> ไม่ได้ชอบอะไรที่สุดไม่ได้ชอบอะไรที่สุดคือคือถ้าใกล้อะไรก็พยายามจะไปตรงนั้นอย่างแบบว่าปกติถ้า sound check อาร์ ซี เอ อย่างเงี้ยแล้วที่ที่
อืม
อาร์ ซี เอ ก็จะมีสนามโกคาร์ทก็จะเข้าไปใกล้ๆก็เล่นโกคาร์ทก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ sound check สยามก็เล่นโบลิ่ง
เออเอ้ยเอางั้นเลยได้ได้หมดได้หมดทุกอย่างได้หมดทุกอย่าง
<laughs> อย่างนั้นแหละ ค่ะก็แล้วแต่ว่ามีอะไรอยู่ใกล้ๆก็ไปทำกิจกรรมอย่างนั้นใช่ไหมคะวันนี้ค่ะใกล้ราบสิบเอ็ดนะคะอยู่ที่นี่เลย
ใช่ ใช่ครับ
ยิงปืนวันนี้เราต้องยิงปืน
<laughs> ใช่
ปืนคืออาวุธสำหรับยิงลูกกระสุนเพื่อให้เข้าสู่เป้าหมาย โดยอาศัยหลักการเผาไหม้ของดินปืนให้เกิดแก๊สผลักดันลูกกระสุนออกจากปากลำกล้องด้วยความเร็วสูง สำหรับปืนพกถูกผลิตขึ้นโดยคามิเนโล วิเตรีที่เมืองปิสโตเอีย ประเทศอิตาลี ประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ โดยใช้ชื่อของเมืองที่กำเนิดเป็นชื่อของปืนชนิดนี้ นั่นก็คือพิสตอนนั่นเอง
รู้สึกไงบ้างอะพอเข้ามาในสนาม
รู้สึกว่าอันดับแรกคือเสียงดังก่อนเลย
จริง
ไม่เคยยิงปืนจริงเลยครับสักครั้งเดียวแล้วก็นี่น่าจะเป็นประสบการณ์ที่
ค่ะ
ที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งดีใจครับที่จ๋าชวนมา
เออจริงๆจ๋าอยากให้มาจริงๆเพราะว่าเวลาจับปืนครั้งแรกเนี่ยมันมันมันจะตื่นเต้นมากตอนที่แบบเรากำลังจะลั่นไกแล้วเสียงมันดังมากเดี๋ยวลองดู
อืม ต้องลองดูจ๋าจ๋าเคยแล้ว
เฮ้ยจ๋านี่นักกีฬายิงปืน อันดับตำบลเลยนะกล้าท้ากระจ๋าเปล่าแพ้ทำไรเออ
ได้อะไรก็ได้จ่าจ่าเรียกมาเลยครับ
อะไรดีอ่ะจ๋ามีตุ๊กตาหมีสองตัว
อ่า
เออถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยจ๋าจะได้ตุ๊กตาหมีสองตัวนั้น
ได้ ได้
เป้ซื้อให้จ๋า
ได้โอเคอยู่แล้วบาย
แล้ววันนี้ใส่ใส่เสื้อมาขอให้ขอให้ดู
ต้องให้ดูตรงนี้
in the game you know you know in the game เขาเตรียมพร้อมอ่ะแต่ว่าพร้อมจะชนะหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะลองไปดูกันค่ะ
<laughs> ครับ
เอาละค่ะตอนนี้เรามีอีกท่านหนึ่งนะคะผู้เชี่ยวชาญของเราสวัสดีพี่ต้นค่
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
พี่ต้นคะวันนี้จ๋ากับเป้อยากจะมายิงปืนก็อยากให้พี่ต้นแนะนำก่อนแบบอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยการจะยิงปืนเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
อันดับแรกคือความปลอดภัย
อ่าครับ
นะครับ ยิงปืนจะยิงเก่ง ยิงแม่นยิงอะไรแต่ถ้าไม่ปลอดภัย ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องมีอุปกรณ์ป้องกัน
อ่า
นะครับ อย่างแรกก็คือแว่น แว่นเนี่ยกันสะเก็ดกันเศษฝุ่นกันเศษดินปืนกระเด็นเข้าตานะครับ แล้วก็อันนี้เป็น earmuff สำหรับป้องกันเสียงดังจากปืน ก็จะมีกฎการยิงปืนอีก สี่ ข้อ ข้อแรกก็คือห้ามหันปืนไปในทิศทางที่ไม่ใช่เป้าหมายนะครับ
อ้าวงั้นเราหันเข้าตัวเลยดิคะ
ถ้าเป็นเป้าหมายก็โอเค
อ่า
ข้อสองให้ปฏิบัติเหมือนกับว่าปืนทุกกระบอกเนี่ยพร้อมยิงอยู่เสมอ
ฮะ
เหมือนต่อให้เรารู้ว่ามันไม่มีลูกอยู่ ต่อให้เรารู้ว่าเออปืนอันนี้ไม่พร้อมยิง ก็ให้ปฏิบัติเหมือนกับว่ามันเป็นปืนที่แบบถ้าเราไปจับไปลั่นมันก็จะยิงออกไปนะครับ ส่วนข้อสามก็คือ อย่าเอานิ้วเข้ามาในโก่งไกนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าโก่งไกเนี่ย
ต้อง safe
ใช่จะเอานิ้วเข้าไปข้างในต่อเมื่อเราจะยิงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข้อสี่ก็คือ เราจะต้องดูว่าหลังเป้าที่เราจะยิงไปเนี่ยมันมีอะไร นะฮะบางทีเรายิงไปข้างหลังมีคนเดินอยู่หรือเปล่า นี่ก็คือกฎง่ายๆสี่ข้อ
แล้วอย่างปืนที่ที่ที่เอามาแนะนำวันนี้โอ้โหทั้งสามกระบอกมันแตกต่างกันอะไรยังไงบ้าง
ถ้าแบ่งตามกลไกมีอยู่สองอย่าง ก็คือลูกโม่ปืนลูกโม่นะครับกับปืน
อ่ะ
automatic
ครับ
นะฮะส่วนถ้าแบ่งตามขนาดกระสุนจะมีอันนี้คือจุดสี่ห้าหรือที่เราเรียกสิบเอ็ดมม ตัวนี้คือจุดสามแปดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเก้ามมนะฮะซึ่งขนาดกระสุนก็จะแตกต่างกันไป
มีปืนแล้วเห็นจะต้องไปดูที่สโมสรยิงปืนสวยๆกันบ้าง ซึ่งที่เยอรมันมีสโมสรยิงปืนที่ถือว่าสวยที่สุดในโลก มีชื่อว่า เอ็ม เอส ซี ยู Gun Club ซึ่งตั้งอยู่เมืองอูม ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย สะอาด เน้นความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าล้ำสมัย สามารถจำลองพื้นที่ต่างๆในโลก ให้คุณได้ท่องเสมือนออกไปล่าสัตว์จริงๆกันเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญที่นี่เป็นที่รวบรวมปืนที่เยอะที่สุดแห่งหนึ่ง พร้อมทั้งมีคาเฟ่ภัตตาคารจึงทำให้คลับแห่งนี้เป็นที่นิยมมาพบปะสังสรรค์ของคนรวยในเยอรมัน แหมคิดๆแล้วนะครับ ก็น่าไปยนต์โฉมกันสักครั้งจริงๆเลยนะครับ
แล้วความแม่นยำอะคะสามแบบนี้คือแตกต่างกันไหมคะ
ความแม่นยำของปืนถ้าตามขนาดเนี่ยก็มีความแตกต่างกันบ้าง อย่างปืนกระบอกเนี้ย เอส ที ไอ เนี่ยสวยๆเนี่ยเนี่ยคือปืนสำหรับการแข่งขันเลย
อืม
เนี่ยเป็นปืนที่แบบออกแบบมาให้จับกระชับนะครับ ยิงง่ายกดเบาๆก็ลั่นออกไปนะครับ กระบอกนี้จะแม่นมาก
แล้วยี่ห้อคะอย่างอันเนี้ยเหมือนจากเคยรู้ว่าแบรนด์นี้จะเป็นแบรนด์ที่แบบดังใช่ไหมคะ
ใช่ Smith Wesson เป็นแบรนด์ที่ดังมากเลยครับในในหลายปีที่ผ่านมา
และในเรื่องของปืนนั้น ยี่ห้อที่ถือว่าเป็นที่นิยมในหมู่นักยิงปืนทั่วโลกนั้น ก็คือ Smith and Wesson หรือ เอส แอนด์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นบริษัทผลิตอาวุธปืนขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ซึ่งปืนพกของ เอส แอนด์ ดับเบิลยู ได้รับความนิยมจากทั้งสายงานตำรวจ และนักกีฬายิงปืนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ยังไม่พอในวงการฮอลลีวูด ปืน เอส แอนด์ ดับเบิลยู ยังเป็นปืนคู่ใจของปู่คลินต์ อีสต์วูดในภาพยนตร์เรื่อง Dirty Harry อีกด้วย
การจับปืนเนี่ย เราใช้มือที่ถนัดเนี่ยทำมือเป็นสมมุติว่ามือขวาทำเป็นตัว V อย่างนี้ นะครับแล้วก็เอาปืนเนี่ยใส่เข้าไปตรงร่องตัว V ตัวนี้นะครับ จับเข้าไปโดยที่ อย่างที่บอกนิ้วชี้นะครับพาดไปไว้บนโก่งไก่อย่าเพิ่งเอาเข้าไปข้างในจนกว่าเราจะยิงนะครับตรงนี้มันจะมีช่องว่างเกิดขึ้น
ฮะ
ช่องว่างตรงนี้ให้เราใช้อุ้งมือประกบเข้าไป บริเวณที่ว่างแล้วก็ปิดปืนเข้าไปนิ้วโป้งก็พาดไปตรงนี้นะครับวิธีการเล็งปืนเนี่ยมือขวา แทบจะไม่บีบเลยเราแค่ประคองปืนไว้แค่นั้นเองแต่มือซ้ายเนี่ยจะเป็นมือที่แบบบีบเข้ามานะฮะแล้วลักษณะเหมือนกับว่าชกมือขวาไปแล้วดึงมือซ้ายเข้ามาจะทำให้ปืนมันนิ่งนะฟังดูอาจจะเยอะตอนนี้ต้องลอง
ส่วนปืนที่เล็กที่สุดก็คือปืนกระบอกนี้ Swiss Minigun เป็นปืนลูกโม่ หก นัด มีความยาวแค่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร ใช้กระสุนขนาด ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร และน้ำหนัก สิบเก้าจุดแปด กรัม มีอานุภาพสังหารคนได้ ถ้าถูกยิงในระยะประชิด เห็นปืนเล็กแบบนี้ แต่ราคาไม่เล็กตามปืนนะครับ ก็ประมาณ สามพัน ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ
โอเคอะเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะลุยกันนะคะ แต่ว่า
มา
ไม่ใช่ตอนนี้ พร้อมเปล่า
มันไม่เคยแพ้อยู่แล้วครับอย่างที่บอกนะครับ <laughs> คือจำไม่ได้แล้วอะอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าไม่จำไม่ได้
เขาเขาจำไม่ได้ว่าเขาแพ้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะทำให้เขาเนี่ยได้ระลึกนะคะ
อืม โอ้โห
<laughs> สักแป๊บสักแป๊บ
ได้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 
อ่ะขอพักแป๊บหนึ่ง ที่ชอบยิงปืนนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราได้ฝึกสมาธิแล้วมันก็ท้าทายช่วงที่ฟิตมากๆนะคะ ก็อาจจะยิงทุกสัปดาห์ ถ้าเกิดฟิตน้อยหน่อยก็หลายเดือนทีนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามทุกครั้งที่ได้จับปืนเนี่ยมันก็รู้สึกเหมือนกับ มันมันคุ้นเคยอะ